นี่คือโฆษณาของเครื่องปริ้น Double A ที่เราบอกตรงๆเนี่ย เพราะว่าไม่อยากให้คุณประสบปัญหาแบบนี้ ดูโฆษณาเลยดีกว่า
เฮ้ยปริ้นงานอาจารย์ยังเนี่ยจะส่งแล้วเนี่ย อ้าว โปรเจกต์จบกลุ่มเราอ่ะเป็นหรือยังอาจารย์ตามแล้วเนี่ย เฮ้ย เอกสารลูกค้าปริ้นหรือยัง เอ๊ะ มันใช้ยังไงนะ
และนี่คือ Double A Fast Print ที่ช่วยให้คุณปริ้นงานที่ไหนก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชันของเรา สั่งปริ้นได้แล้วทั้งในระบบ iOS และ Android